อุ้ยทางแม่พี่น้องเอ้ย มาคักมาแน่แท้ โอ้ เละได้เละดีครับผม นี่ครับทางเขามาถ่ายทำคลิปครับพี่น้อง เละตุ่มเปะครับคือแบบว่าถ้ามือนี่บ่ต้องอีหยังหลายเลยนะครับ มุนอุ้ยปุยแท้ <laughs> เละคักเละเนี่ย มื่นคักมื่นเนี่ย เดี๋ยวจะได้คลิปให้เบิ้งครับพี่น้องเอ้ย แล้วครับบรรยากาศครับเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ้งนะพี่น้องเด้อ ครับลงไปเบิ้งนะครับ ว่าถือดีบ่ได้บ่นะครับผมเอาติดตามกันเลยครับ ตัวไหนถืออยู่พี่น้องถืออยู่เอาลงไปใกล้ๆครับพี่น้องไปในน้ำพุ่นละครับเปียกแน่นอน มื้อนี้ เอา มาลุ้นกันครับ เอาหนึ่ง สองจวดจวดจวด เอาโดดแล้วครับพี่น้องโดดแล้วโดดแล้ว เอา โอ้ยสวรรค์ครับพี่น้องเอ้ยนี่
บาละซ้ำนี่ก็ใครแล้ว
บาทละ10อยู่หรอกคิดว่าเอา ประมาณ10ตัวครับพี่น้องเอา
บาละซ้ำนี่ละ
บาทละซ้ำนี่ละติ <laughs> เหียก็ถือดีพี่น้องสะดุ้งก็พอได้ครับ แล้วครับ ฟังพุ่นก็มีฟังนี่ก็มีครับถือกัน คักขนาดช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพ่อ ครับ มาเบิ่งสองสะดุ้งนี่ใกล้ๆนี่ละอยู่น้ำกันครับ ไทยอีสานครับ ไทยอีสานเคยมาถ่ายอยู่นี่ประจำอยู่ ไทยอีสานบ้านเฮาครับ
เดี๋ยวสิไปเปิดเบิ่งน้ำเด้อ
ครับไปเปิดเลยครับ อ๋อมารอลุ้นกันนะพี่น้องนะสิเป็นยังไง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่าก็ เอาเนี่ยอยู่ จวดจวดจวด ว่ามันบ่มีบาดเป้าดอกคิดว่าเอา นี่ครับพี่น้องเอ้ย
แม่จะโม้แล้วจ้ะ
นี่ สิมันบ่ายแล้วบ่ ช่วงบ่ายโมงครับพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงบ่ายครับส่วนมากมันไปยังไงแม่
ปลาขาว
ปลาคุยล่ามเนาะ
จ้ะ
ปลาคุยล่ามพี่น้อง
แข็งบ่ทันมันดอก
โอ้ยทางพี่ทางพี่ เบิ่งแต่ทางบุญทางพี่ก็ถือครับพี่น้อง เนี่ยปลาคุยล่ามครับส่วนมากเพิ่นว่ามัน สะดุ้งฟัง ปลาสอยอาจจะบ่ทันว่าซั่นเพิ่นว่า ปลาสอยส่วนหลายก็สิอยู่พุ่นล่ะครับบริเวณตรงกลางครับเหียเพิ่นก็ได้หลายอยู่นะครับพุ่นน่ะสะดุ้งนั่นก็ถือครับ สะดุ้งถัดไปเพิ่นก็ถือหลาย เอา เขาสู่สะดุ้งครับผม ลุ้นกันต่อครับผมลุ้นกันต่อ นี่เลย ส่วนทางพุ่นก็เหียพี่น้องเสี้ยนเหียหลายหลาย เหียให้แต่แม่นคักซะ
โอ้ยไปแค่นี้โป้เป่าสลับ
อ้าวหนึ่งสองสามพี่น้องเอารุ่นกันต่อ ปึ๊บโอ้หนักครับเด้ ต้องใส่คนดึงสองคน <laughs> น้ำมันไหลแห้ง เอา ไประบาดนี่แหละครับพี่น้องไม่สวรรค์อยู่ครับ บาท6บาท7อยู่เด้ เอาทางพี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผู้หนึ่งดึงผู้หนึ่งยกขั้นครับพี่น้อง น้ำมันไหลแห้ง น้ำไหลแห้งครับเอา จวดครับอ้าว6-7 ตัวคือกันครับบ่ย่อมกัน <laughs> เข้าดีครับผม
ได้เบิ่งเจ้าของอยู่ในคลิปอันนี้ล่ะ
<laughs> ก็เลยครับ6-7 ตัวครับพี่น้อง หนึ่งกันต่อ โดดแล้วพี่น้องโดดเอาโดด อาจจะบ่โดดดีคือปลาสอยครับพี่น้องปลาคุยล่ำนะครับแต่ว่าก็มาเป็นหมูครับดอกนี่ครับพี่น้อง จังครับครับเอา วันนี้10อยู่ครับบาท10อยู่ดอก นี่ เอาทางพี่ครับพี่น้องสองสะดุ้งนี่แหละเฮ้าเบิ่ง <laughs> สลับกันครับพี่น้องสลับกัน สวดว่าสวดว่าเอาไม้แล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วพี่น้องเห็นตัวแล้วสองอย่างหน่อยสองตัว สองตัว โอ้สองตัวอีหลีติ
สองตัวอีหลี
<laughs> สองตัวอีหลีที่เห็นพี่น้องอู้พุ่นสะดุ้งพุ่นก็ถือหลาย โอ้สะดุ้งถัดไปพุ่นครับพี่น้อง ถือหลายตัว ซ้ายขวา ปลาตัวมีในไทยคัด คัดแต่ปลาตัวน้อยๆไหมที่เก่งแท้ ได้มันคิ้ว แน่นอนเถอะนายไทยไหม
บ่หรอกเรื่องนายไทยลูกค่ะ
โอ้โห สิว่ายน้ำเก่งอยู่มั้งนะเพิ่น ว่าย เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้องข้าเบิ่งแต่เรือ <laughs> เรือเพิ่นกำลังเข้าไปว่านแหตรงกลาง นะครับ ถึงจังซี่แหละครับบาทละน่าจะเกือบ10ตัวพอละเนาะน่าจะ10ตัวแล้วพี่น้อง ตัวอะไรอยู่ดอก
อยากจะได้เมียบ้านเดียว บ่อยากเมียบ้าน
<laughs> เนาะ
ถึงแล้วว่าอยากเมียบ้านได้บัดนี้
ถือดีก็บ่อยากเมื่อแล้วยกเบิดมือแล้ว
สรุปนี่สอง
สอง พุ่นสะดุ้งพุ่นก็ถือดีครับถัดไปพุ่นเขาดีอยู่ครับพี่น้อง มาทาบาทหกเนาะ ถือสู้บาทแล้วพี่น้องเนาะยังบ่ทันมีบาทเฝ้านะครับตั้งแต่ลงมาถ่ายทำ นะครับ เอาเลื่อยขึ้นไปเป็นแหพี่น้องแห แหกับคนหลายหลายครับผม <laughs> เนี่ย เส้นแหหลายขนาด <laughs> ต่อคิวกันตีเอาบ้านเราวะจัด บ้านมาใส่สะดุ้งแล้วพี่น้องเขาปะ
ไปแล้วเรียกสนุกลอยไปแล้วน้ำแห้งลงเลย
นั่นนั่นสวดสวดสวดมาคือเก่า โอ้อ๋อ7-8 ตัวคือเก่าครับพี่น้อง เอาดีคือเก่าครับผม บ่พลาดจักเทือครับบ่พลาดจักเทือ อันนี้ลงมาลึกแล้วครับสะดุ้งไหลมาน้ำน้ำแล้วก็สั่นจนสิจอดกันแล้วบัดเดี๋ยวนี้ สะดุ้งไหลมาน้ำน้ำแล้วพี่น้องไอ้บัดฟันมาแล้ววันมาแล้ว เอาหาเทียเล็กๆมันถือ <laughs> เอาวะ
หนาวก็ถึง
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้มันเลิกไหลเอาไหม นี่ครับถือคือเก่าครับบ่มีบัตรเฝ้าแล้วครับผม นะครับเราดี บ่ถือกับ5 ตัวครับประมาณ5 ตัวครับ
เมียบ้านมาเนาะมื้อนี้นะ
โอ้โหเหียกับเขาครับคุณนะ เราไปโพสข้างฟัง
เมียบ้าน
นะครับเสี้ยนเหียน้อยครับพี่น้องคัดหน้าไทยคัดนะครับนาสิอยู่ประมาณป.3 ป.4 แล้วครับผม โอ้ไฟเรือเก่งขนาดคุณนะครับลูกลำน้ำเส้น ขนาดแท้ครับพี่น้อง มาคัดไทยให้พอนะครับ ทางใดสิอยู่ก่อน ทางนี้มาแล้วพี่น้อง โดดออกแล้วหนึ่งตัว เหลือหลายตัวครับพี่น้องเหลือหลายตัว เอาเหลือ5 ตัวครับพี่น้องทางนี้เป็นยังไง ทางนี้น้ำจะแห้งกว่าไหลแห้งกว่าครับ น้ำจะไหลแห้งกว่ายกนะ
สอง
สองอีกแล้วบ่
หมานสอง
เอามาคือเก่าครับเห็นเงียบๆนี่ได้หลายตัวด้วยพี่น้องมันบ่โดดนะครับปลาคุยล่ามนะครับมันจะบ่ค่อยโดดนะ2 4 6 8ตัวพี่น้อง <laughs> ถือจังสี่แหละครับสุบาทนะครับสุบาทอยู่ เอ้า ถ้านี่เป็นยังไง อีกบาทละ2ตัวนี้บาทละ3บาทละ4บ่ มันจะเลิกจังน้อยพี่น้องยกยากจังน้อยตัวนี้ ขั้นเพิ่นกับบักใหญ่ขั้นสะดุ้ง <laughs> ครับ
สะดุ้งใหญ่อยู่แต่มัน
นี่ครับ
น้ำไหลแห้ง
น้ำมันไหลแห้ง น้ำไหลแห้งยกเอายากยกปลายากครับพี่น้อง มันผัดเนาะ มันผัดแล้วปลาเอาว่าท่าน
พัดกัน
ช่วงน้ำไหลโอ้ยปลายังโดดออก ปลาข้าวโดดออก <laughs> เขาสะดุ้งโดดออกครับพี่น้องโอ้ย แต่ปลาน้อยเต็มเลย เอา เอาเบิ่งกันอีกจังน้อยครับพี่น้อง คนน่ะไหลไปหมดเลยพี่น้องครับผม นี่บาทแต่ละบาทครับสะดุ้งนี่มันเลยพี่น้องเด้อนะ มันครับผม มานี่10 กว่าครับ10 กว่า อีกหลายครับพี่น้องตัวนี้ อ๋อ อีกหลายอยู่ ไอ้นี่ก็จะน่าจะหลายแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้แหกระถือครับผมแหกระถือ อีกหลายอยู่แหก็ได้ แต่ว่าต่อคิวแล้วพี่น้องเอ้ยบ่คือสะดุ้งเนาะ <laughs> ต่อคิว เครื่องชั่วโมง มันได้บ้านเทื่อนึงครับผม <laughs> ชั่วโมงละ2 เทื่อซะ เบิ่งแล้วคนหลายแห้งนะครับ สะดุ้งนี่นาทีละเทื่อครับพี่น้อง ได้เปรียบครับ
ลืมเอาอันนั้นมาอีกเลยว่ะ
ถึงกันต่อครับผม จวดครับ เอาบาทซ้ำนี่แหละครับผม เอามาทางนี้จะน้อยไป นี่ครับ พูดน่ะเบิ่งอัน ขากับขั้นสั้นดึดๆดึดๆอยู่นี่สะดุ้งนี่ครับ น้ำมันแห้งครับ มันอยู่ลึก อู้ยโดดออก ต้องถอยกลับขึ้นมาจังหน่อยครับ มันเลิกโพดบ่ เขาว่าเอาเขาอยู่ครับพี่น้องเขาอยู่นั่นเขาอยู่ สองคือเก่าบ่ <laughs> สองเอา สอง
ฮะ
เอาคุณน่ะคุณพ่อ
ไม่นอนแล้วพี่
มาส่งเขาส่งน้ำกันแล้วทางนี้ <laughs> ฮะยางดีๆเด้อพ่อเด้อ อันตรายครับอันตรายอันตรายครับ
ก็ว่ากำลังจะขึ้นไปอยู่ แต่มันกับพอดีมันกำลัง
เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อเบิ่ง
เข้า
ครับขอบคุณครับ
ติดตามเดี๋ยวสิติดตาม
รอดูครับไทยอีสานบ้านเฮาครับ ทางนี้เป็นจั่งใดไล่มาทางนี้จักหน่อย <laughs> โอ้ <laughs> งานเข้าเลยแหละครับ อันกล้องล่มนี่ เอาสะดุ้งน้อยครับเบิ้งเพิ่นยกพี่น้องแห้งดีขนาด สะดุ้งน้อยๆครับประมาณ7 ศอก8 ศอกครับคุณนะ4 ตัวอยู่เด้ สะดุ้งน้อยก็ได้ ก็ถือดีอยู่ครับผมถือดีอยู่สำหรับ การหาอยู่หากินนะครับบริเวณประตูระบายน้ำบ้านกุดแคนครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง บรรยากาศครับ การ ยกยอครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องมาเบิ่งสะดุ้งนี้กันนะ สะดุ้งยกมือเป็นยังไงนะพี่น้อง เพิ่นละผู้แห้งดีแท้ผู้หน่อยๆไหม เพิ่นนะพี่น้องติดตามมาแล้ว เอาวะ เอาตัวหนึ่งอยู่ โอ้เอาบัตรมานี่คือถือกะ
ย่านกล้องมันย่านกล้อง
<laughs> โอ้ยคุณนะครับพี่น้องบาทยางผ่านมา ถือ7-8 ตัวครับพี่น้องเอ้ยบาทท้ายถือ2 ตัวไหม บาทละ2บาทละ2ครับ เอา กล้องมาเราถือเต็มเลย หาเบิ่งกันต่อครับ สวดบ่สวดบ่ นี่ครับเขาคือเขาพี่น้องเอาเขาหอดปลากระแยงบ่ปลากระแยงครับ ปลากระแยงปลาคุยล่าม นี่พี่น้อง ปลากระแยงกับเขา นี่4-5 ตัวครับ อันนี้ก็สะดุ้งน้อยครับพี่น้องโอ้ติดตาข้างนอกตัวบักใหญ่เลย อันนั้นก็แห้งน้อยครับสะดุ้งด่างนั่น แม่คือเอาน้อยก็มูแท้ <laughs> แต่มันน้อยคักน้อยเนี่ย มัน สิท่านเพิ่นบ่ล่ะ สิยกท่านเพิ่นอยู่บ่ น้อยไรก็ได้มันก็น้อยโพด อ๋อ เออตามเฮียตามเฮียงว่ะ <laughs> เออมาออกกำลังกายไป ขอบคุณนะครับพี่น้องยางมากกับถือคือเก่าครับผมถือคือเก่า อันนี้ก็จะสะดุ้งน่าจะห่างจักหน่อยครับลอดตา อันนี้ก็สะดุ้ง ที่ครับพี่น้องที่แห้งนี่แหละตามเฮียตามแห้งคุณแม่ว่า <laughs> เอ้ยนี่ครับ ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยนะครับผมอ่ะ ครับผมก็เป็นบรรยากาศครับการหาอยู่หากินครับของคนอีสานบ้านเฮาครับบริเวณ บ้านกุดแคนครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับผม ใครนี่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ